สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มี gaming โน้ตบุ๊กจากทาง Acer จะมาแนะนำกัน 1 รุ่นนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเรามารีวิว gaming โน้ตบุ๊กเนาะส่วนมากก็จะเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวใหม่อะไรอย่างนี้นะ แต่วันนี้ค่ะรุ่นนี้เนี่ยมีเปิดตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ใครที่ซื้อไปก่อนก็ได้สนุกก่อนได้มันก่อนไปแล้วนะ แต่ถ้าใครซื้อช่วงนี้บอกเลยว่ามีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอจ้า <laughs> นี่ ราคาค่าตัวนะคะ บอกเลยว่าไม่ถึง 30,000 แต่ถ้าใครนะคะไปซื้อหลังจากนี้แล้วราคามันขยับเกินไปเนี่ยก็คือมันเป็นราคาปกติแล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้พลาดกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ เมย์ขอสรุปความพิเศษของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ให้ฟังกันก่อนสักนิดนึงค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มันเป็น gaming โน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับตัว AMD Ryzen 7000 Series ค่ะ รุ่นที่เมย์ได้มารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นตัว AMD Ryzen 5 7640HS ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่า CPU ตัวนี้เนี่ยเป็น CPU ที่คุ้มในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ราคาด้วยนะคะ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงสามารถที่จะจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ได้เนาะ เรื่องที่ 2 ค่ะ มาพร้อมกับตัวการ์ดจอแยกด้วยนะ เป็น GeForce RTX 4000 Series ค่ะ ยังไม่พอนะคะ หน้าจอใหญ่ถึง 16 นิ้วค่ะ refresh rate 165 Hz นะคะ 3 millisec แล้วยังเป็นจอ IPS อีก บอกเลยว่าฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาให้มานะ ตอบโจทย์การเล่นเกมแน่นอนนะคะ ผลทดสอบจะเป็นยังไงนะคะ จะเล่นเกมได้สนุกขนาดไหน frame rate จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวไว้ไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของชื่อรุ่นแล้วก็ดีไซน์กันก่อนเลยค่ะ กับรุ่นนี้เลย Acer Nitro 16 AN16-41-R4ZR ค่ะสำหรับดีไซน์ของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่ามาในดีไซน์เหมือนกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหญ่ราคาแรงเลยนะ คือจะมาในโทนสีดำดูดุดันเลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยนะก็จะมีการแบบทำเป็น step นิดนึงสำหรับช่องระบายความร้อนนะคะ เป็นลูกเล่น แต่บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยราคาไม่แรงอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายโปรโมชั่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเมย์เล่าให้ฟังค่ะ ตัวโทนสีนะคะ มาในโทนสีดำแบบนี้เลย ตัดด้วยลายเส้นนะคะ ที่เป็นสีสันแบบนี้ มีโลโก้ Nitro อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า Acer Nitro ตรงบริเวณนี้ค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะจะเป็นพลาสติก แต่ว่าเป็นพลาสติกแบบเกรดพรีเมียมเลยค่ะ ดูแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีลูกเล่นสีนิดนึงนะคะ นี่แบบนี้เลย ดีไซน์ด้านข้างตัวเครื่องนะคะ ก็มาแบบแนว gaming เลยค่ะ มีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ใช้งานนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตัว Audio Jack นะคะ เป็นแบบ combo ค่ะ ช่องเสียบ Micro SD card นะคะ มีมาให้ใช้งาน 1 ช่อง USB Type A 1 ช่องค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นพอร์ต RJ45 ค่ะสำหรับเสียบสายแลนนั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้ค่ะตัวชิปที่เขาใช้นะคะจะเป็นตัว Killer Ethernet E 2600 ค่ะ แล้วนอกจากจะเสียบสายแลนได้นะคะ ก็ยังรองรับตัว Wi-Fi 6E อีกด้วยค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงบริเวณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นช่องสำหรับระบายความร้อนค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟแสดงสถานะการทำงานของเครื่องนะคะ มี USB Type A มาให้ใช้งานอีก 2 พอร์ตค่ะ แล้วก็จะมีช่องสำหรับระบายความร้อนด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนที่ด้านหลังนะคะ ดีไซน์มาแบบดุดันเลย มาพร้อมกับช่องระบายความร้อนเนี่ยสองฝั่งเลยนะคะ ส่วนตรงกลางค่ะ ก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้เราใช้งานเนาะ ช่องแรกค่ะ อันนี้จะเป็นช่องเสียบปลั๊กไฟเลี้ยงนะคะ ถัดมาค่ะ มี HDMI สำหรับต่อจอแยกมาให้ 1 พอร์ตนะคะ แล้วยังไม่พอค่ะ เขามี USB Type C นะคะ เป็น USB 4 แบบ Full Function เลยนะ มีมาให้ใช้งานอีก 2 พอร์ตค่ะ ส่วนด้านใต้ตัวเครื่องนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเขาดีไซน์มาให้มีพื้นที่สำหรับระบบระบายความร้อนเนี่ยเยอะมากเลยนะ ซึ่งถ้าเรามองเข้ามาด้านในค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นพัดลมคู่นะคะ พัดลม 2 ตัวช่วยในการระบายความร้อนค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวซิลิโคนนะคะ ที่เป็นแบบตัวโลหะเหลวนะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนเข้าไปอีกค่ะ ส่วนเรื่องของระบบระบายอากาศนะคะ เขาออกแบบมาเป็นแบบ 4 ทิศทางนะคะ ก็คือจะมีการดูดลมเข้าเนี่ยด้านใต้ตัวเครื่อง แล้วก็ด้านในตัวเครื่องนะคะ ส่วนลมที่เสียนะ ก็จะมีการเป่าออกเนี่ยสี่ทิศทางเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือด้านข้าง 2 ฝั่งแบบนี้เลย แล้วก็ที่ด้านหลังค่ะสำหรับตัวดีไซน์ด้านในตัวเครื่องนะคะ ออกแบบมาอย่างสวยงามแล้วก็มีลูกเล่นเลยค่ะ ด้านบนนะคะ มาพร้อมกับลวดลายแบบนี้นี่ซึ่งก็จะเป็นช่องสำหรับระบายความร้อนนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นโซนคีย์บอร์ดค่ะ มาพร้อมกับ chiclet keyboard นะคะ ที่จะมีไฟ RGB backlit สามารถปรับแต่งแยกออกจากกันได้ถึง 4 โซนเลยค่ะ ตัวไฟที่สะท้อนออกมาจากปุ่มนะคะ มีความสวยงามเลยค่ะ ส่วนตัวปุ่ม WASD นะคะ Arrow Key รวมไปถึงปุ่ม Nitro Sense เนี่ย ก็ออกแบบมานะคะ ให้มันแตกต่างจากปุ่มอื่นๆนะ เอาใจชาวเกมเมอร์จะได้ใช้งานกันง่ายๆ นั่นเองค่ะ Touchpad นะคะ อยู่ที่ด้านล่าง นี่บอกเลยว่าขนาดใหญ่มากนะ สามารถใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ และตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของตัวสเปคที่เขาให้มานะคะ แน่นอนว่าสำคัญมากๆนะ เพราะว่ามาพร้อมกับตัว CPU AMD Ryzen แล้วก็กราฟิกการ์ดจากทาง NVIDIA GeForce RTX ค่ะ และสำหรับปุ่มที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ อันนี้เป็นปุ่มพิเศษค่ะ เอาไว้ปรับเลือกโหมดการทำงานของตัวเครื่องได้นะคะ แค่เรากดไปแบบนี้ นี่มันก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดให้ได้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการออกแบบนะคะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 16 นิ้วนะคะ ความละเอียด 1920 คูณ 1200 ค่ะ ซึ่งความพิเศษเลยนะคะ เป็นจอที่มี refresh rate สูงถึง 165 Hz ค่ะ อัตราการตอบสนองแค่ 3 millisec เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังเป็นจอ IPS ที่มีค่า sRGB สูงถึง 100%ค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมภาพมันถึงได้สวยสดงดงามสีสันสมจริงขนาดนี้นะคะ ส่วนเรื่องของตัวขอบจอค่ะ ก็ยังมาพร้อมกับขอบจอบางแบบนี้เลยนะ ก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่เถอะทะนะคะ ในขณะที่เราเนี่ยได้หน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ ด้านบนนะคะมาพร้อมกับกล้อง web camera 1ตัวค่ะ ก็ได้เห็นเรื่องของดีไซน์แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสเปคแล้วก็ผลทดสอบกันบ้างค่ะ มาดูสเปคของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้กันค่ะ กับตัว Nitro 16 นะคะ CPU เนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่ามาจากทาง AMD ค่ะ ในรุ่น AMD Ryzen 5 7640HS นะคะ Codename Phoenix ค่ะ TDP 45 วัตต์นะคะ เทคโนโลยีการผลิตเนี่ย 4 นาโนเมตรค่ะ เป็น CPU แบบ 6 core 12 thread ส่วนตัว RAM นะคะให้มาเป็น RAM DDR5 ค่ะ ความจุ 16 GB นะคะ ส่วนตัวกราฟิกเนี่ยมีกราฟิก on CPU มาให้เป็นตัว AMD Radeon 760M นะคะ และยังไม่พอค่ะ มีกราฟิกแยกมาให้ด้วยกับตัว NVIDIA GeForce RTX 4050 ค่ะ ตัวนี้นะคะเทคโนโลยีการผลิต 5 นาโนเมตรค่ะ CUDA Core 2,560 unit นะคะ เป็น RAM แบบ GDDR6 ความจุเนี่ย 6 GB ค่ะ ส่วนตัว storage นะคะให้มาแบบ M.2 NVMe เลยค่ะ ความจุ 512 GB นะคะ ค่า sequential read write ก็ตามนี้เลยนะ sequential read เนี่ยอยู่ที่ 7,144.23 เมกะไบต์ต่อวินาที sequential write อยู่ที่ 5,005.54 เมกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ มาต่อกันที่ผล benchmark กันบ้างนะคะ เริ่มกันที่โปรแกรม Cinebench R20 ค่ะ CPU score นะคะอยู่ที่ 4,626 คะแนนค่ะ ส่วนผล benchmark ด้วยโปรแกรม 3D Mark Night Raid นะคะ คะแนนรวมเนี่ยสูงเลยค่ะ อยู่ที่ 45,613 คะแนน Graphic Score นะคะ 77,219 แล้วก็ CPU Score อยู่ที่ 13,742 คะแนนค่ะ ต่อกันที่การ benchmark ด้วยเกมกันบ้างค่ะ ซึ่งปกตินะคะเราก็จะใช้เป็นเกม Far Cry 5 เนาะในการ benchmark โน้ตบุ๊กที่มาจากทาง AMD ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะค่า resolution เนี่ยเราปรับอยู่ที่ 1920 คูณ 1200 ก็คือเป็นค่า resolution ของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นั่นเองค่ะ ส่วน Graphic Quality นะคะจัดเต็มที่ Ultra ไปเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ frame rate เนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ 85 เฟรมต่อวินาทีค่ะ ช่วงที่ต่ำลงไปนะคะก็จะอยู่ประมาณสัก 67 ค่ะ แต่ช่วง peak นะ วิ่งไปจนถึง 105 เฟรมต่อวินาทีเลย เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะ ซื้อไปเล่นเกมไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และสำหรับการเล่นเกมในวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นเกมโหดๆหน่อยนะ เพื่อมาทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องกันค่ะ กับเกม Cyberpunk 2077 นะคะ ซึ่งโน้ตบุ๊กตัวนี้นะ มันเป็นการทำงานร่วมกันเนาะระหว่างตัว CPU จากทาง AMD นะคะ แล้วก็กราฟิกนะคะจากทาง GeForce RTX เนาะ ซึ่งต้องบอกว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยนะ สามารถเล่นเกมนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มาดูค่า setting กันก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราปรับเป็นค่า default ไว้ตามที่เครื่องเนี่ยตามที่เกมคำนวณให้นะคะ ซึ่งค่า default ของเขาเนี่ยนะสามารถเล่นเกมได้ที่ระดับ high เลยค่ะ อ่ะ ทีนี้มาลองเล่นกันดูนะคะ คือต้องบอกว่า หลังจากที่ลองเล่นแล้วเนี่ยนะ ค่าเฉลี่ยของเกมตัว frame rate เนี่ยนะคะ จะไม่ได้ต่างจากการ benchmark ด้วยเกม Far Cry 5 สักเท่าไหร่นะคะ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณสัก 80 เฟรมต่อวินาทีเนาะ ทีนี้เนี่ยตอนเล่นเมย์ก็จะเน้นแบบว่าเน้นขับชนหน่อยนะ จะได้แบบว่าเกิดเป็น object เยอะๆนะคะ จะได้ดูเอ้ยความ smooth ของภาพนะคะ ได้ดู frame rate ว่าช่วงที่มันโหลดหรือว่ามันหน่วงมากๆเนี่ย frame rate มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ แล้วด้วยความที่เราทำการ capture ตัวภาพนะคะ มันก็อาจจะทำให้ frame rate เนี่ยมันหายไปนิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ พอเวลาคุณซื้อไปใช้เล่นเกมจริง ๆ นะคะ frame rate ก็จะได้มากกว่านี้อีกค่ะ อ่ะ และโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ ก็ยังคงมาพร้อมกับตัวแอปพลิเคชัน Nitro Sense ค่ะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยนะสามารถใช้งานเจ้าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ได้ง่าย แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวแอปพลิเคชันของเขานะคะ ก็ดูมีความดุดันมากขึ้นนะ มาในโทนสีที่ดูแบบเกมเมอร์เลย แต่ว่าก็ดูสวยสะดุดตานะคะ ยังคงเน้นไปที่เรื่องของการใช้ง่ายเหมือนเดิมด้วยค่ะ ก็จะมีตัวเมนูมาให้เลือกด้านบนนะคะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยหน้าแรกจะเป็นหน้า home เนาะก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆของตัวเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว GPU นะคะ การทำงานต่างๆ ว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้สเปคเครื่องอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ รวมไปถึงอุณหภูมิด้วย นี่เมนูถัดมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของตัว Scenario ค่ะ เป็นการปรับแต่งเครื่องในรูปแบบต่างๆนะคะ สามารถเลือกโปรไฟล์ได้ด้วยนะ ก็จะมีทั้งแบบ Daily Use Gaming หรือว่า Quiet Occasion นะคะ ใครไม่ได้อยากมาเลือกตรงนี้นะคะ ปรับแยกอิสระแต่ละเรื่องได้เลยนะ ทั้งเรื่องของโหมดการทำงานนะคะ จะเอาเป็นโหมดเงียบ Balance Performance หรือ Turbo คุณสามารถปรับได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของ Fan Control ค่ะ ก็จะเลือกได้ 3 โหมดนะคะ จะเป็นแบบ auto นะ เป็น Max หรือว่าจะ Customize ก็ได้ นี่ แล้วอีกอันนึงนะคะ ที่หลาย ๆ คนน่าจะชื่นชอบกันก็คือความสวยงามของสีไฟนั่นเอง ตัว Pulsar Lighting นะคะ ตัวนี้ปรับได้หลายโหมดเลยนะคะ หลากหลายเลย แล้วก็สีเนี่ยคุณเลือกได้เลยค่ะ เป็นแบบ RGB เลยนะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เป็นตัว Advanced Setting นะคะ คือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ย นอกจากจะมาพร้อมกับระบบเสียง DTS:X แล้วนะคะ ยังมาพร้อมกับ Acer True Harmony ด้วย สามารถที่จะปรับแต่งค่าเสียงได้ตามต้องการเลยนะคะ อยากได้เสียงในโหมดไหน คุณก็มาปรับเลือกเอาที่ตรงนี้ค่ะ เมนูถัดมานะคะจะเป็นตัว Monitoring ค่ะ อันนี้จริงๆแล้วจะคล้ายๆกับหน้าแรกนะ แต่ว่ามันจะบอกรายละเอียดที่เยอะกว่า นี่ทั้งเรื่องของ GPU CPU นะคะ RAM อุณหภูมิการกินสเปค คุณมาดูที่หน้านี้ได้เลยค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ App Center อันนี้มีมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้เราโดยเฉพาะนะคะ แอปพลิเคชันที่เป็นของ partner นะคะ แอปพลิเคชันที่ต้องใช้บ่อยๆเนี่ยนะ เอามารวมกันที่หน้านี้ได้เลย นี่มันก็จะทำให้เราสามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะใครที่ซื้อ Nitro 16 ช่วงนี้นะ เมย์บอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ อย่างรุ่นที่เราได้มารีวิวนะคะ เป็นตัว AMD Ryzen 5 เนาะ แล้วก็บวกกันกับการ์ดจอ 4050 นะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 29,990 บาทเท่านั้นเองค่ะ หรือถ้าใครนะคะ อยากจะขยับไปเป็นแบบว่าตัว CPU ที่มันแรงขึ้นนะ เป็นตัว Ryzen 7 แต่การ์ดจอยังเป็นตัวเดิมก็คือ 4050 นะคะ ราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ 32,990 บาทค่ะ หรือถ้าใครนะคะอยากอัปเกรดทั้งตัว CPU แล้วก็ตัวการ์ดจอเลยนะ เป็น Ryzen 7 แล้วก็การ์ดจอ 4060 นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 49,990 บาทค่ะ แต่ถ้าใครอีกนะ <laughs> ที่อยากได้แบบชุดใหญ่จริง ๆ นะ โอ้โห เป็น Ryzen 9 การ์ดจอ 4060 เลยนะคะ มีโปรโมชั่นด้วยเหมือนกันค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 49,990 บาทนะคะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นราคาโปรโมชั่นในช่วงพิเศษนี้เท่านั้นนะคะ แต่ทุกรุ่นนะไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นไหนนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะได้ไปเหมือนกันก็คือเรื่องของการรับประกันจากทาง Acer นั่นเองค่ะ ก็อุ่นใจใช้กันได้ยาวๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณทาง Acer นะคะ ที่ส่งโน้ตบุ๊กตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะ เทปหน้าจะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ